สวัสดีครับสวัสดียามเช้าวันนี้ครับวันที่สามพฤษอ่าสามมิถุนายนขออภัยครับวันนี้ก็เตรียมลงกล่อง packing ส่งลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาแล้วก็ที่ออเดอร์ ตอนช่วงไลฟ์สดนะครับ F ช่วงไลฟ์สดนี่ครับนี่ว่าจะเป็น บี เอ็ม นี่ก็รอส่งมอบครับนี่ทุกรายการที่ลูกค้า F ไว้ ทยอย packing ส่งลูกค้า ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ครับจบประมาณเกือบ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ไลฟ์เสร็จก็ปิดร้านพอดียามเช้าก็มาทยอย packing ส่งลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาครับ หลากหลายรายการส่วนตู้ที่ยังเราถอดไม่ทัน เมื่อคืนนี้ก็นี่ครับทยอย ถอด ให้ลูกค้านี่บอกว่าสวยทุกดอกตอนนี้เตรียมส่งมอบทุกรายการแล้วนะครับไลฟ์สดจากเมื่อวานนี้คือสินค้าทุกรายการหมดแล้วนะครับก็คือรอรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวสินค้าเข้ามาเราจะพาลูกค้าชมสินค้าเนี่ยดูครับดอกลำโพงเนี่ยผมเตรียมส่งมอบลูกค้า สภาพใหม่ไหมป้าเกียง สภาพใหม่ทุกดอกใหม่ทุกตู้นะครับ นี่ครับนี่ หันหกเหลี่ยมมา นี่ครับทุกใบสภาพตู้ก็เกือบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ขอบคุณท่านด้วยครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมสินค้ามือหนึ่งมือสองซับเบสเทอร์โบ สินค้ามือหนึ่งไม่อัตราภูเขายังจัดที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ สองพันหก อ่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบ บาท เก้าสิบเก้า บาทนี่ประมาณนี้ครับเนี่ย ซับเบสเทอร์โบไม่อัตราภูเขา บี วี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับโปรโมชั่นยามเช้าในสินค้ามือสองก็ทยอยแพ็คส่งลูกค้า นะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามยามเช้าครับบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้แปดนาฬิกานะครับ สิบนาทีโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่าง ครับเบียดก็หมดน่าจะหมดแล้วประมาณสามสิบอยู่บนรถอีกก็ทยอยลงนะเกือบสี่สิบกว่าใบ นะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับนี่ สำหรับสับเปลี่ยนมือหนึ่งมือสองนะครับวันนี้สามมิถุนายนเนี่ยดอกลำโพงก็ คั้นเสร็จก็มาทำความสะอาดเตรียมส่งลูกค้าตัวนี้คือสินค้า โซนของมือสองนะครับเดี๋ยวมือหนึ่งเราพาชมบรรยากาศโปรโมชั่นใหม่ๆให้ได้ชมกันนะโปรดีทีเด็ดยามเช้าสามมิถุนายนนะครับทยอยคัดแยกสินค้านะครับ มือหนึ่งมือสองขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับนี่ครับก็ทยอย นะครับท่านที่ได้ชมช่วงไลฟ์สดก็ขอบคุณท่านด้วยครับที่อุดหนุนสินค้าที่ร้าน ขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองสินค้าที่ร้านนี่ครับขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมผ่านช่องทางต่างของทางร้านนะฮะศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ดนี่ครับผมก็ไปหมดทุกรายการแล้วนะครับ
อ่าตัวหนึ่งเลย
และท่านก็ได้ชมผ่านช่องทางต่างของไลฟ์สดนะครับแล้วก็ ผ่านช่องทางต่างของทางร้านไม่ว่าจะเป็น Facebook Live นะครับ แล้วก็ที่แฟนเพจนะครับแล้วก็ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์ สตูดิโอ นะครับโปรดีทีเด็ดบรรยากาศช่วงโปรโมชั่นใหม่ๆให้ลูกค้าได้เลือกชมกันยามเช้าๆนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกช่องทางนะครับ นี่ก็รอส่งมอบเตรียม packing ทุกรายการนะครับนี่ลองเสร็จก็ ลงในกล่องนะครับ แท้งตัวนี้ครับเป็นมือสองแล้วสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ผ่านการใช้งานแต่เราขายราคามือสอง ตู้แท้งพร้อมดอก สองพัน กว่าบาทใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
โอ้คุ้มแล้ว พี เอส สิบห้า นิ้ว นี่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับลำโพงทุกรายการก็ ทยอยส่งมอบนะครับ แอม ที เค แอม กิฟ แอม ต่างๆนะครับนี่ครับ ตัวเป็นแอมคลาวดอก บี เอ็ม นี่ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าดอกก็รอส่ง ลูกค้าที่ เอฟ ไว้ช่วงไลฟ์สดเมื่อวานวันที่สองครับวันนี้วันที่สาม ด้านหน้ากำลังจะลงครับด้านหน้า ก็กำลังเตรียมลงนั่นเป็นตู้คิกเบสครับด้านหน้า กำลังเตรียมจะลงรถ ตู้คิกเบส ก็ลูกค้า เอฟ ไปหมดนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนี่ยกำลังทยอยถอดก็มีครับ นี่คือลูกค้าซื้อไว้หมดทุกรายการแล้วนะครับที่เราอัปเดตให้ชมกัน โปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้ามาเพิ่มเติมรอบต่อไปผมจะพาชมอีกหนึ่งรอบแล้วเราไปดูห้องโซนลึกลับที่ลูกค้า เอฟ สินค้าไว้นะครับวันนี้ เปิดโซนพาชมสินค้านะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ยามเช้าๆประมาณแปดนาฬิกา สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ ผมก็จะมาที่โซนนี้นะครับ สินค้าก็จะมาที่ห้องเก็บสินค้า โซนนี้ก็เป็นโซนรอลูกค้ามารับนะครับนี่ก็ที่ลูกค้า เอฟ ไว้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ก็รอลูกค้ามารับนะครับ สินค้าอุปกรณ์ต่างๆเราอยู่ที่ห้องนี้ทั้งหมดนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ท่านที่สั่งจองไว้ ก็พาชมประมาณนี้นะครับ ก็จะมาที่ ห้องเก็บรอส่งทุกรายการในนี้ก็คือรอส่งมอบทั้งหมดนะครับ นี่ แหลกเมื่อวานนี้ก็เกือบยี่สิบกว่าใบครับแหลกตัวนี้ก็คือลูกค้าเอฟไปหมดตามรายชื่อนี้เลยนะครับที่เราไลฟ์สดวันที่สอง วันที่สามก็ลูกค้ามารับแล้วก็เตรียมแพ็คกิ้งส่ง นะครับแอมก็น่าจะประมาณ เกือบสี่สิบแท่นเนาะสี่สิบไหมประมาณสี่สิบเนาะ เมื่อวานไลฟ์สดประมาณประมาณสี่สิบแท่น ลำโพงประมาณเกือบสี่สิบกว่าใบมั้งตัวนี้ ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว ขอติดตามช่องทางต่างของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับกับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ดสวัสดีท่านสวัสดียามเช้าๆด้วยนะครับวันนี้สามมิถุนายนสามมิถุนายนประมาณแปดนาฬิกายี่สิบนาทีขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ